พี่โดง พี่โดง ทำไมนั่งเหม่อลอยแบบนั้นน่ะ
เอาเงินมาแบ่งกันแล้วก็ต่างคนต่างไป
พี่โดงคะ ไปส่งส้มตำที่ตึกลิขิตกรรมให้หน่อยค่ะอ่ะนี่
ได้
อย่าลืมเก็บตังค์มาด้วยล่ะ
ได้ละ
จ้ะ รีบไปรีบมาล่ะ เอิญ ไปซื้อน้ำปลาให้พี่หน่อยน้ำปลาใกล้จะหมดแล้วอ่ะ นี่ซื้อแถวตลาดนี้ก็ได้นะ
อ๋อได้จ้ะพี่
รีบไปรีบมาล่ะ เดี๋ยวไม่ทันลูกค้า โด่ง นี่โด่งใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับแต่คุณ
ฉันอายไงจำไม่ได้เหรอ
อ้าวนี่อายเหรอ จำไม่ได้เลยเนี่ยแต่นี่ดูดีนะ
ใช่ ดูดีใช่ไหมล่ะ ตอนเนี้ยฉันมีธุรกิจนำเข้ากระเป๋าแบรนด์เนมเจ้าเดียวของไทยเลยนะ ตอนเนี้ยฉันรวยละ แล้วเธอทำอะไรอยู่
ขายส้มตำนะ
ฮะ ขายส้มตำ
ใช่ ขายส้มตำแหละนี่ตอนนี้ก็จะเอาส้มตำมาส่งคนในตึกนะ
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะในฐานะคนรักเก่า อุ๊ย ไม่ใช่สิ คนเคยรู้จักน่ะ <laughs> มาทำงานกับฉันไหมล่ะ หรือว่ามาเป็นคนขับรถให้ฉันก็ได้ ฉันให้เงินเดือนเดือนละ100,000ลองคิดดูดีๆนะ ถ้าสนใจอ่ะ นี่ นำบัตรฉัน เราไปสิ ไปกันนะ
พี่โดง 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 ทำไมนั่งเหม่อลอยแบบนั้นน่ะ เอาไปส่งส้มตำเร็ว
ฉันไม่อยากไปแล้วอ่ะ ฉันไม่อยากเดินไปส่งของอีกแล้ว
ทำไมพี่พูดแบบนั้นน่ะ
ก็ฉันจะไปจากเธอไง ฉันไม่อยากจะเดินตากแดดตากลมส่งของอีกแล้วอ่ะ
อ้าว แล้วสิ่งที่เราทำด้วยกันมา มันไม่ดีหรอ เงินเราก็พอมีเก็บมีใช้นะพี่
งั้นอย่างนี้เลยกัน เอาเงินมาแบ่งกันแล้วก็ต่างคนต่างไป
ได้ พี่ต้องการแบบนั้นใช่ไหม งั้นก็ตามใจเลย
เอานี่ พี่ระยา ทำไมเดี๋ยวนี้พี่โด่งเขาเปลี่ยนไปล่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คนเรามันก็เปลี่ยนไปได้เสมอแหละ
เอาพี่แล้วทีนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะ ค่าใช้จ่ายเราก็มีอีกตั้งเยอะ
เราไม่ต้องทำอะไรหรอกเอิญ นอกจากจะสู้อย่างเดียว
นี่ กินเดินทำไมไม่ดูเลยฮะ ดูสิเนี่ยฉันเลอะหมดแล้ว
แล้วคุณล่ะคะทำไมไม่ดู
อีแม่ค้าส้มตำ แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ถ้าแกยังอยากมาขายส้มตำที่บริษัทนี้แล้วก็ ก้มไปเช็ดรองเท้าให้ฉันเดี๋ยวนี้
ทำไมฉันต้องไปเช็ดอ่ะ
อีนี่ แกนี่มันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเลยนะ
ไอ้คุณจะทำอะไรอ่ะ
พี่โด่ง
นี่คุณรู้จักมันด้วยเหรอคะ
รู้จักสิ แฟนเก่าผมเองแหละ
นี่น่ะเหรอแฟนเก่าของคุณอะ <sighs> ก็ว่าสิเนาะ โชคดีของคุณแล้วล่ะที่ออกมาจากชีวิตแม่ค้าจนๆคนนี้ แล้วก็เป็นบุญของคุณด้วยนะคะ ที่ได้มาอยู่กับคนอย่างฉัน
แต่ฉันว่า มันเป็นบุญของฉันมากกว่านะคะ ที่ผู้ชายผุๆเน่าๆคนเนี้ย มาอยู่กับคุณ
ฉันไม่อยากเสียเวลากับแม่ค้าข้างทางแบบแกหรอกนะ ไปโด่ง
ไอ้รอผมด้วย
ตรงดงตรงแดกมาแล้ว
เออพี่คะมะละกอเนี่ยเอาไปไว้หลังร้านเลยนะคะ แล้วมาเก็บบิลที่ฉันได้เลย
ได้ครับ นี่ครับ บิลค่ามะละกอ1 เดือนครับ 15,000 บาทครับ
อุ้ยพี่15,000 บาทเนี่ยมันเกินงบที่ฉันจะจ่ายได้ เดี๋ยวรอเจ้าของร้านมานะคะ อ้าวนี่ไงมาพอดีเลย
อะไรเหรอ
คือว่าค่ามะละกอของเราเนี่ยค่ะ มันเกินงบที่ฉันจะจ่ายได้ค่ะ
เท่าไหร่คะ
15,000 บาทครับ
พี่โด่ง พี่โด่ง
ใช่พี่เอง
แล้วพี่ทำไมได้มาทำงานแบบนี้อะคะ
บริษัทของอายน่ะเจ๊งแล้วล้มละลายนะ พี่ก็พยายามหางานทำ แล้วพี่ว่าจะกลับมาหาระยาก็ละอายใจนะ แต่ ตอนนี้พี่ได้เจอระยาแล้ว พี่ขอกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
คงไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าชีวิตต้องเดินหน้าต่อ ขอบคุณพี่มากนะคะที่ยังนึกถึงกัน เอิญ ตามฉันไปที่ห้องนะ แล้วก็เอาเงินมาจ่ายค่ามะละกอด้วย
พี่เลยา พี่จะไม่ใจอ่อนใช่ไหมคะ
ไม่หรอกจ้ะ พี่มาไกลเกินกว่าที่จะกลับไปแล้ว ตามมานะ
เออพี่โด่งคะ รออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันไปเอาเงินมาให้